มีการอัดฉีดเงินอีกแล้วครับสนับสนุนเงินทุนเพื่อพัฒนาวิธีการในการลดใช้เชื้อเพลิงแบบดั้งเดิมหรือว่าเชื้อเพลิงแบบฟอสซิลครับรัฐบาลอังกฤษเนี่ยใช้เครื่องมือแบบนี้เยอะนะครับคือใช้เงินอัดฉีดเข้าไปแต่ไม่ได้เป็นการอัดฉีดเข้าไปแบบโดยตรงนะครับเขาใช้ผ่านโครงการเรื่องของการประกวดนวัตกรรมครับผมเพราะทุกวันนี้ครับการใช้พลังงานในอังกฤษเนี่ยอาจจะเรียกว่า มีความวิกฤตในวิกฤตนะครับเพราะหลายท่านก็ทราบว่าในยุโรปตอนนี้เนี่ยขาดแคลนพลังงานต้นทุนพลังงานสูงขึ้นนะครับทั้งที่ยุโรปเองเนี่ยก็เป็นกลุ่มประเทศที่ต้องการที่จะลดคาร์บอนแต่ตอนนี้อังกฤษเองนะครับก็นำเข้าถ่านหินเยอะมากเลยเพื่อชดเชยกับเชื้อเพลิงแก๊สธรรมชาติที่ขาดไปครับผมรัฐบาลอังกฤษก็เลยเตรียมเงินสนับสนุนนะครับ 32.5 ล้านปอนด์ครับในการผลักดันเรื่องนี้ครับผมเงินอันนี้ครับจะเจาะไปที่กลุ่มภาคอุตสาหกรรมของอังกฤษครับเรื่องของภาคการก่อสร้างการขุดเหมืองการทำเหมืองทำไงก็ได้ที่จะสามารถพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ ที่มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมปล่อยคาร์บอนได้น้อยลงครับผมข่าวนี้ครับมีการประกาศออกมาเมื่อวันที่ 20 มกราคมปีนี้ครับที่ผ่านมานี้เองครับเป้าหมายคือทำไงก็ได้ให้อุตสาหกรรมที่ใช้เชื้อเพลิงประเภทดีเซลแดงหรือว่า Red Diesel ครับผมสามารถลดการใช้เชื้อเพลิงประเภทนี้ลงได้นะผมชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคือเขาเจาะจงไปว่าต้องการเทคโนโลยีเพื่อมาทดแทน Red Diesel โดยตรงเลยครับซึ่งมันมีความนิยมครับในการใช้งานกับพาหนะหนักๆต่างๆเลยพวกรถบูลโดเซอร์เครนอุตสาหกรรมนะครับรถขนาดใหญ่ที่ใช้ในเหมืองซึ่งแน่นอนพวกนี้ใช้เชื้อเพลิงมหาศาลเลยครับเงินทุนนี้ก็จะใช้ในการแข่งขันนะครับงานวิจัยเพื่อหาเชื้อเพลิงที่จะทดแทนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันกำลังเข้าสู่เฟสที่ 2 แล้วนะครับแล้วก็จะเริ่มทำการสนับสนุนอีก 3-5 โครงการที่น่าสนใจจากเฟสที่ 1 ที่ผ่านมาครับผมสิ่งนี้นอกจากทำให้ประเทศเนี่ยมีความมั่นคงมีเสถียรภาพในเรื่องของการลดคาร์บอนลงเนี่ยมันก็จะลดผลกระทบโดยตรงต่อสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นบนประเทศอังกฤษนะคุณภาพอากาศของประเทศอังกฤษเนี่ยต้องดีนะครับแน่นอนการใช้ฟอสซิลนะเป็นเรื่องที่มันล้าหลังมากนะครับเราต้องกระตุ้นให้ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเปลี่ยนเชื้อเพลิงได้แล้วครับผม เขาก็เชื่อว่านะครับเงินทุน 32.5 ล้านปอนด์นี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับน่าจะทำให้เกิดโครงการต้นแบบอีกมากมายเลยและที่ผมชอบอีกอย่างนะครับคือรัฐบาลอังกฤษเนี่ยเขาไม่ได้ทำโครงการแข่งขันหรืออะไรแบบฉาบฉวยเพราะเขามองว่า สิ่งนี้มันต้องเป็นโครงการที่เมื่อเลือกต้นแบบมาแล้วต้องสนับสนุนระยะยาวครับผมเขาพร้อมที่จะผลักดันดูแลสนับสนุนเนี่ยไปจนถึงเดือนมีนาคมปี 2568 นะครับคือใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเลยเพื่อที่จะก้าวสู่โลกของ Net Zero อย่างแท้จริงได้ในอนาคตตามเป้าหมายครับผม